เจริญพรญาติโยมผู้มีบุญทุกท่านนะ วันนี้พระอาจารย์ก็จะมาเล่าเรื่อง การทำน้ำมนต์ครั้งแรกในสมัยพุทธกาลสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังทรงพระชนชีพอยู่ สมัยนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้พระอานนท์ เอาบาตรแล้วก็ใส่น้ำลงไป ในขณะที่ไปพรมน้ำมนต์ที่เมืองเวสาลีที่เกิดโรคระบาดก็ให้สวดบทรัตนสูตร ซึ่งในสมัยนี้ก็เกิดโรคระบาดหรือโรคโควิดเช่นกัน ในวันเสาร์ที่ 21 มีนาคมเป็นวันทอดผ้าป่า พระอาจารย์ ทางศูนย์อบรมเยาวชนก็มีเนื้อมนต์จากหลวงพ่อ มาแจกให้กับญาติโยมทุกๆคน อันนี้เป็นวิธีป้องกัน ในสมัยพุทธกาลแต่สมัยปัจจุบันนี้ ก็มีวิธีป้องกันคือ ก็จะแจกแมสให้กับญาติโยมที่มาร่วมงาน ตามจุดต่างๆก็จะมีแอลกอฮอล์สำหรับ ฉีดมือเพื่อป้องกันเชื้อโรคโควิดที่เกิดขึ้นในสมัยปัจจุบัน พระอาจารย์ก็ขอเรียนเชิญชวนทุกๆท่านมาทอดผ้าป่าในครั้งนี้ขอเจริญพร